4 พิกัดสายมู ขอพรเรื่องเรียนติดชัวร์ 1. พระศรีศาสดา พระพุทธรูปองค์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยมาแต่โบราณ ทั้งยังเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่มีเกียรติ ทัดเทียมกับพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีห์พิกัดบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรังสิต 2. องค์พระพิฆเนศเป็นเทพในศาสนาฮินดู มีความเชื่อว่าทรงเป็นเทพแห่งความสำเร็จ ทรงภูมิปัญญายิ่งใหญ่ ผู้กำจัดอุปสรรค และอำนวยความสำเร็จให้ทุกสิ่ง พิกัดหน้าอาคารสติวเดนเซ็นเตอร์ อาคาร 6 3. องค์สุริยะเทพ เทพเจ้าแห่งสุริยะจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาลัยรังสิตอีกองค์หนึ่ง ทรงไว้ซึ่งปัญญา ความซื่อสัตย์ ความสำเร็จ และผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สิ่งมีชีวิต พิกัด อาคารศาลาดนตรีสุริยะเทพ อาคาร 17 4. องค์เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแห่งความเมตตา ความกรุณา และความดีงามทั้งหลาย สัญลักษณ์ประจำสถาบันไทย จีน แห่งมหาวิทยาลัยรังสิต